หนูซื้อไปเมื่อวาน
สวัสดีค่ะวันนี้ยูดาจะมาทำกระดาษทิชชู่
ขาดทุนสามร้อยกว่าบาท
ตัวสี่เหลี่ยมค่ะ
อ้าวงวดที่แล้วถูกหวยเหรอ
มาชมกันเลยว่ายูดาจะทำสี่เหลี่ยมหรืออะไรกันล่ะ
ถูกแต่ขาดทุนไงก็เลขหกไงที่ฝันไง แต่ซื้อน้อยไง
ไปดูกันเล
ทำอะไรกันดีคะ
ย
ซื้อสาม
โอ้ยูดาทำอะไรเป็นด้วยเนี่ย
สี่เหลี่ยมกระดาษทิชชู
เอาเอาเอาไปจับ
่
อ่า ก็สวยดี
พับแบบนี้นะคะ
อื
พับลงไป
มทำสวยๆ รูปอะไรเนี่ย
อาหารยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสาม
<laughs>
เหมือนจะรูดเลย
เอาข้าวผัด
หนูพูดผิด
ข้าวผัดหมู
จะรวดบูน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  จะรวดทำไมไปไกลกันจ้า ไม่เหมือนปากเลย ทำไงดี
หนูสั่งสมมุติว่าหนูสั่งสามสิบเก้า
ทำยังไงเนี่ยทำไม่ได้เลยกระดาษทิชชู่เนี่ย
ชิ้น
จะทำตัวสัตว์อะไรก็ไม่ได้เนี่ย
สองร้อยสามสิบสี่บาท
ต้องมายากให้แม่ทำให้หรือเปล่าเนี่ย
เราก็ต้องเสียค่าส่งอีกเหมือนเดิม
ว้าว อ้าวนี่จะพับเป็นตัวสัตว์อะไรนะ
โอ้ยกินอะไร
จะพับเป็นคนจีนหรือไงฮะ พับเป็นคนจีนนั่นแหละแต่พับไม่เป็นหรอก
กินข้าวผัดดีกว่าจะได้เสียตังค์
แค่พับแบบนี้ได้เฉยเหมือนกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ต้องอยู่ในห้องน้ำเสีย
ยูดาพับรูปอะไร
นี่ไปสั่งข้าวผัดให้หน่อย
เออยูดาจะพันทำเป็น แพนเค้
ฉันไม่ประหยัดประหยัด
ก ยูดาจะทำเป็นเค้กนะคะแต่ยูดาทำไม่ได้หรอกอะ
โอ้ย
ยูดาร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
ร้องเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรก็ได้ที่ลูกร้องได้
เพลงเอวลันปัดค่ะ
เออ ตลกมากหรือว่าเอวลัดปัด ลัดแปลว่าอะไร
ลองที่ละ
เอวลัดปัดลัดปัด
เอวลันปัด
ลัดปัดลัดปัดแปลว่าอะไร ลัดปัดแปลว่าอะไรเนี่ย
เอวมันแลนหลัดดิ หลัดปุดปัดปุดปัด
เอวลัดปัด
เขามีแต่เอวเอวลันปัดนะเอวหลัดปัด
นะ
เอวลันปัด
เอวลันปัด ปัดลันปัดเอวมันลัดเสียงดัง ดังปัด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  เอวลัดปัดปัดปัด แปลว่าอะไรลัดปัดลัดปัดแปลว่าอะไรฮะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องยูดาลูกสาวพ่อวุฒิกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องยูดาลูกสาวพ่อวุฒิกาฬสินธุ์นะคะ อย่าลืมฝากเพลงพ่อกับเสื้อพ่อด้วยนะคะมาอุดหนุนเยอะๆนะคะมาอุดหนุนหนูเยอะๆนะคะจะได้ตังค์กินขนมสวัสดีค่ะบ๊ายบายเลิฟเลิฟ